สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับพาชมบรรยากาศเก่าครับ หาปลานะครับปลาหลายปลาแหขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ครับ ปลากำลังขึ้นครับ สำหรับ วัยรุ่นหาปลานะครับ โซนนี้วัยรุ่นหาปลานะครับ โซนนั้น อ่าขอยสอนนะครับฉายาเขียวชุมพรนะครับ หมานคือเก่าครับหมาน หมานคักครับ โอ้ มันแหหรืออีหยังนี่เอาจากไหนมาโผล่มาเหลือเลยครับในแม่น้ำโขงนี่นะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆเลยครับ ปลากำลังถึงฤดูกาลปลาอพยพขึ้นมานะครับ สำหรับชาวประมงเฮานะครับหาปลานะครับ โอ้ยชั่วโมงหนึ่งปลดแล้วบอ
แล้ว
ได้แล้วสิเอาลูกเอาหลานมาปลดซอยได้ป่ะนี่ มาโผดมาโผดแท้อ่ะโยมมึงดูโยมมึงดู มาหนึ่ง โอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอด มันมีแต่ปลามันว่า <laughs> หาเดือแหเว้นเลยครับ สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับบรรยากาศครับ มือก้อนมา กินข้าวปลามือนี่ก็เตรียม เตรียมข้าวเตรียมแจวเตรียมอันนี้มาเลย
กินโดยเฉพาะรถอยู่นี่ฮัน
บรรยากาศ
หาไฟพื้นไว้โลด
โอ้ยมือนี่ ครับนี่ละครับ สุดยอดสุดยอด โอ้ย แหไผ่ตัวนี้
แล้วแบบ
แอบคือปลดแล้วไว้แถบ
ว่าท่านได้ลงน้ำ
อะไรลงน้ำโอ
หักลงดังสองดังสามดังสี่ดัง
้ เออเอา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 
แล้วขอมา
ปลดใส่กันฮะ เขามันอันนั้นเขามันเหนื่อยตัวนั้นหันทีหนึ่งเอาใหม่อยู่ โอ้ยยังกันว่ามันห้อยไว้บ่นี่ฮะตึกเอาหรือห้อยไว้นี่ <laughs> ก็โหดแท้ โอ้ย
สองบาทจนเรือ สามบาท
โหดเนาะ
ใส่บาคุยซอน
โอ้บาทนี่ใช่วะ บาทนี่มันจะใจประมาณสี่ห้าโลพอดีนี่
ได้เลยเนาะ
เนาะ อีหยังมาโผดมาเรือแท้ แม่งบาทมันท่านได้ลงมาเพิ่นนั่น
อ้าวเจ้าบ่จะเข่ามันหนัก
โอ้ย
เอาโลดเอาโลด
คักคักหากันก่อนหากันก่อน หาก่อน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  จะเอาเลยบ่ เอาแล้วบาท โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ยมันหนามมันพอดีนะ ระดับน้ำความสูงของน้ำมันพอดีมองมองมอง มองปลามันเข่าพอดี ครับ
เปลี่ยนก่อน
เอามามามาผู้ปลดกับปลดผู้ตึกกับตึกครับ ตอนนี้ ทีมงานเพิ่นท่านได้ลงมาหลายนะครับยังเสาอยู่ ครับแต่ว่าจักหน่อยเพิ่นสิลงมาหลายเตรียมตัว เออ เดี๋ยว ไฟสิมันก็ไฟระบาดนี่ เอาเบิ้ง โอ้ย เขียวชุมพรเนี่ยปลดอยู่ สุดตึกอยู่สามเที่ยวนี่เขียวชุมพรยังปลดมาทันแล้ว
แบบ ปุดปัดปุดปัดปุด
โอ้สู้เลยสู้ไม่สู้บ่ ไปได้ อย่าอย่าสวน ห่าวลงลุมห่าวลงลุมอย่าสวน
เอาลองเด้อฮะ
ห่าวลองอย่าสวน ห่าวลองห่าวลองไปเลย
อุ้ยปลานะ
ฮะ
ใช้เลขของนี่แล้ว
ตำเต็ม
เอา เอากระสอบดิ เอาสอบมาใส่
โอ้เดทแต่ดังมาก
เอาเอาเอารุ่นน้ำเสียแก็บกันรุ่นน้ำเสียแก็บกัน รุ่นน้ำเสียแก็บกัน เฮ้ย
บ่เห็น
รุ่นน้ำเสียแก็บกัน
มันออกเบิด
ฮะ
น้อยเดียว
ไปไหนโอ้เสียออฟเสียออฟเสียออฟ อ้าวจะขึ้นเผาเลยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เบิ่งแน่เสียออฟเนาะ ทีมงานไม่หลุนหาปลานะครับ โอ้ โซนโซนนี่โซนนี่
มันออกเบิดอยู่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กำลังเขากำลังเขา
โอ้ยวางปลาเข้ามาเลย
โอ้มีบ่มีมัน
เสียแก็บ
ใช่เก็บเรื่องของกันบ่แล้วง่ายได้นี่
บ่แล้วง่ายบ่
บ่ได้ซื้อตรงเขาได้
โอ้
บาทเดียวนี่เบิดมือ
พ่อเยสอนนี่ครับผมตั้งเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วยังครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนี่ครับ ยัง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 อยู่คือเก่า
ยังจะบ่ได้โพส
มันโพดนะครับ <laughs> ปลายังมาโพดมาเหลือเลยครับ <laughs> โพดแล้วนี่นี่ประมาณชั่วโมงตั้งเวลาให้ชั่วโมงหนึ่งเด้อ <laughs> คือว่าอะไรวะบ่เป็นหยังนี่แหละแหหมานเขาว่าแหหมาน อ่าพดเขาตึกอยู่สามเที่ยวเจ้าของยังท่านได้ตึกหย่อนยังหย่อนมันปลามันหลายหลาย โอ้ปลาเสียออกกับสุดยอดครับ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว ครับ อ่าฮะ เฮ้ย อยากตึกน้ำเพลินนะครับ เดี๋ยวก่อน อ่า
เดี๋ยวเราเผาดิ
ตัง ปลดตังปลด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 ต้องเก็บปลดซอยเลยปลดซอยเลย
ปวดบ่เป็นดอกปักดิ
อ่า พอเยสอนนี่ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วเลยยังกว่าท่านในครึ่งอยู่นี่ ต้น
โอ้เนี่ยนี่
โอ้ยร้านเอาใส่กระสอบขึ้นเมื่อไรนะครับพี่น้องเที่ยวหนึ่ง โพดโพดโพด แต่ฝึกวิชาน้ำเพิ่นอยู่ แหนี่เพิ่นจะขีดนะครับ เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นสั่งมาแล้วนะครับเพิ่นมา สู้ใหม่นะครับมาตัด จะได้เกาะเขิน
ตัดต่อใหม่
ตัดต่อใหม่ ต่อแล้วก็ใส่ลูกใส่น้ำหนักเพิ่นจะหูดีนะครับเพราะว่าเพิ่นนี่เป็นอ่าคนสารแหเก่านะครับแต่พอแต่แม่
ซอยนี่ท่าน
นะครับ อ่ะเอิญกันมาซอยกันละพุ่นครับ เอิญอ่ะ เอิญลูกเอิญร้านมาซอยนะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับ
ท่าน
นะครับ
อะไร
เพิ่นจะหูน้ำหนักแหนะครับขนาดแหทำนี่ใส่น้ำหนักเขาใดความยาวทำใดนะครับ
เห็นงูเลื้อยเข้าไป
จะว่าเรื่องเทืองนี้บ่ต้องพูดถึงนะครับ เนี่ยมีแต่ตัวปลา ครับเนื้อแหนั่น แหกับสุดยอดนะครับ นี่น้ำหนักของแหนะครับเพิ่นคำนวณได้นะครับ แต่ว่าปลาเพิ่นหลาย ครับ นี่ นี่นี่นี่ในแหนะครับที่ปลดแล้วนี่ครับ อีกส่วนหนึ่ง
เสื้อตัวบอลต้นปนมาแล้วอยู่
ผู้นั่นน่ะท่านในหูได้หันเอิ้นเอิ้นในแสง แมงบาดนั่น ยังอันนั้นอยู่เทิงใส่ล่ะ
บาทเดียว
บาทเดียวบ่
บาทเดียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว บาทเดียวมันอยู่ในกระสอบ
นี่เท่
เดี๋ยวประมาณจักรูวะเท่พุ่นเอาเอากระตามมาใส่กระตามมาใส่ เอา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  สุดยอดสุดยอดสุดยอด ทีมงานวัยรุ่นนะครับยังปลดมาท่านได้แล้วอยู่ครับ ปลดดีๆได้จะอันนั้นเด้อ โทน ฮะ ฮะ พ่อใหญ่เตยบ่ฮู้ได้เนาะ
ฮู้
ขึ้นเมื่อแล้วบ่พ่อใหญ่เตย
บ่เราบ่ได้ลงเราเฮ็ดงานเราเฮ็ดงาน
เบิ่ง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 ว่ามัน ซ้ำห้อยไว้เนาะเบิ่งดู โอ้ยซ้ำห้อยไว้
ฟูเฮเราอยู่
บ่
ฟูเฮค่ะพญาตา
แหดังนั่นก็แบ่งกับบ่ทันมีเวลาเด้อ ที่ซื้ออัน เอาอันดังนำพออยู่เอามาว่าสิมาต่อนะพอได้ตึก นี่เก็บเอาแน่มันหลุดออกในน้ำนี่ มันโผดมาเหลือแท้
ท่านต้องใส่รองเท้า
เอาผู้นั่นละบ่ฮู้นะฮะ ลงมาอ่ะบ่เป็นหยัง อ่ะลุ่นกันอยู่นี่ละเบิ่งกันอยู่นี่ละ โผดปลา บาทเดียว พี่น้องเอ้ยเต็มกระตาเลยครับ ของสมจิตบาทเดียวเต็มกระตาเลยนี่เพิ่นใส่กระตานี่ มาโพดมาเหลือแท้
เอาไปให้คอยทายแล้วนะ
ได้อยู่จัก โอ้สิบห้าโลสิบ โอ้หมื่นหนึ่งเขาเอิ้นสิบสองกิโลเนาะหมื่นหนึ่งเนาะ นะครับ บาทเดียว โพดเรือ
บ้างฉันบ้าง
ปลาเต็มตาเขาว่า มันจะมีสองดางนี่นะครับเป็นเป็นแหเป็นเห็ดเป็นเป็นมันเอามาเห็ดพิเศษนะครับเป็นมาตัดต่อเอาเองนะครับเพิ่นจะหูน้ำหนักของลูกแหดีนะครับ การสู้การต่อแห นะครับสำหรับคน เก่าคนแก่เพิ่นจะเห็ดเป็นนะครับคนโบราณเพิ่นจะหูนะครับ ครับนี่แหละครับทีมงานนะครับ เป็นขอบเป็นขั้วลงมาหาอยู่หากินกัน นะครับ
วิซอยพย
วัยรุ่นหาปลาเนี่ยปลด สามเทือแหละ พอเยสอนยังฮะก็ เพิ่งจะเครื่องแหนะครับเพิ่งจะปลดออกได้เครื่องเดียว
มันสิเกิน โอ้ย โคตรเลยเว้ย
แหหมานเกินนะครับ
มันมา มันมาเกินเลยเนี่ย
มือตัว โอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ ลุ่นน้ำกันอยู่ดีแหละครับว่าปฏิปลดแล้วผมคำนวณเวลาให้แล้วให้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับ เออผ่านไปแล้วสี่สิบห้านาที เดี๋ยว โหดเนาะ เอาหลูเอาร้านมาปลดซอย เอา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 อีกรุ่นนี่บานนี่ เอาพยายสอนให้เขาตึกจักสิบตานี่นะเจ้าจังตึกเพราะว่าเหียเจ้ามันปลดบ่แล้วจักเถื่อ อ่าทีมงานเฮากำลังเข้าที่เข้าทางครับ ครับ มองหาปลาเพิ่นกับอยู่ในอ่าชุมชนนะครับอยู่หนาหมู่บ้านนะครับเป็นตะลิงแม่น้ำโขงนะครับ อ่าเป็นอ่ามาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นล่ะครับ ฮอดเริ่มเดือนหานะครับ อ่า อ่าช่วงนี้ก็จะล่มแน่นะครับ เอาเพิ่นเข้าทีแล้วนะครับเข้าทีแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอ้ยรุ่นอีกแล้วครับรุ่นอีกแล้ว ช่วงเช้าๆนะครับปลามันจะขึ้นมาหลายนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอากาศมันอ่าเย็นสบายนะครับ ช่วงนี้ สีร่มๆแน่นี่ปลานี่ขึ้นมาสุดยอดเลยครับ อ่าพญายสอนอยู่นี่ละ อ่า ของมันต้องเว้าถึงนะครับ <coughs> เพิ่นเอาแต่กระสอบนะครับ กับด่างบางใหญ่มาใส่เลยครับ เรื่องของบ่ต้องเว้าถึงนะครับ อ่ะรุ่นที่ละลายไปครับ สำหรับ เซียนแหนะครับ ขึ้นเผาบอขึ้นเผาบอขึ้นเผาบอเสียออฟเสียออฟแหมัน <laughs> ขึ้นจอมขึ้นจอมแม่ <laughs> อังโลสมจิตอ่า เอาทำนี่เอาทำนี่อ่า
ว่าเขาบ่มีบ่
อ่าถือคือเก่าครับพี่น้อง อ่าเสียออฟอีกแล้วเสียออฟอีกแล้วว้า เสียออฟอีกแล้ว ขาประจำครับขาประจำ อ้าวพญายสอนนั่งอยู่หันแล้วพญายสอน เออ
บ่เดียวกัน
มันอันนั้นมาจัก โอ้แหเอาเก็บมาเนี่ยนี่เรื่อยๆมันกระเด็นลงเนี่ยเก็บเอาเก็บเก็บเก็บเสียดายมัน โอ้ยมีแต่สำคัญเอาเนาะ แหทีบ่ออบ
เออเฮ็ดยิงสักหลอด
โอ้ยมันมีแต่ตัวงาม ทำนี่ก็สุดยอดเลยนะ เขาทำได้ครับ
หลวดใจมาก
โอ้คัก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 
วันอันพนักงานโพสต์มีพ่อใหญ่แล้วอยู่เทิงคนนี้ครับ
บรรยากาศนี่
พ่อใหญ่วิค่ะ
พ่อใหญ่วิมึงบ่เอิ้นพ่อใหญ่วิลงมาซอยโว้ยขาเราบ่ดีกะยะ
เออแล้วขึ้นมาได้
เออ มึงสิได้หามขึ้นนั่นล่ะ <laughs> เอาผู้เฒ่ามาปลดซอย
บ่ได้
เออ อ่ะ
ท่านทำ
โหดปลาเนาะครับหมอใหญ่สอนยังบ่ทันได้แล้วอยู่เด้อครับพี่น้อง อ่า
มาตัวคนนั่นแหละ
โอ้ยดังมันก็ออกว่า
สำหรับเซียนแหนะครับเพิ่นแหเพิ่นมานอีหลีนะครับ คือแหดังทั่วๆไปนะครับ ตึกประมาณสามบาทนี่ ปลดยังแล้วก่อนเพิ่นนะครับ เพิ่นปลดนี่ ตึกบาทแรกนะครับ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เด้อ อ่า
มันก็เหลว
<laughs> พ่อใหญ่สอนนี่ ที่เหลืออยู่ในแหนี่ซ้ำกันครับวัยรุ่นเขาตึกสองบาทนะครับ จังซ้ำ พ่อใหญ่สอนนี่ที่ยังปลดบ่ทันแล้วนะครับ เนี่ย
ให้ตะเบลงมา
สุดยอดเลยครับมีแต่ปลาขนาดเดียวกันเลย ครับ
บอกยังไม่
ไหนไหนเฮ็ดท่านได้ว่าเฮ็ดทางนี่วะ
อ่า อ่า
โคตรบ้าน
ปลาขอบมาคั่วมาปดปูปดปลาซอยกัน
เออมันมันวานบ่เป็น
นี่เลยครับมองเพิ่นพัก มองเพิ่นนั่งกินข้าวนะครับบาดนี้เพิ่นก็จะก่อไฟนะครับ หนึ่งข้าวหนึ่งนะเออลงมาส่งกันนะครับ ก็กิน เขาอยู่นี่เลยนะครับ ลูกเมียเพิ่นก็ลงมาซอยนะครับพาลูกพาหลานลงมาหาอยู่หากิน ครับ หลายๆนะครับ พ้นแล้วนี่ก็ประมาณห้องมันยังซ้อนนี่บาทนี่ว่า หกโลบ่อยู่นะ เที่ยวนี่
มาพักแค่หน่อย
เออ
เห็นบ่บางอันบ่ถือ
อย่าอย่า จังจังหวะให้มันสีนั่นจังหน่อยเก็บเอาเนี่ยหันเต้นเอาแล้วเต้นเอาแล้ว
ตานั่น
เอาเร็วเร็วทำมาเก็บเอา สุดยอดสุดยอด
ถ่ายรูปไว้ท่านไม่ นั่งยกใส่ตะก้ร้านะ
โอ พี่น้อง นี่แหละครับ วิถีชีวิตของชาวประมงนะครับลูกแม่น้ำโขงนะครับ เพิ่นจะมีจุดหาปลาเพิ่นเป็นจุดนะครับเพิ่นจะหูนะครับว่าฮอดนานี่แล้วเวลาปลาขึ้นมาครับจุดใดที่ต้องพากันมาตึกนะครับ มาหว่านแหนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแท่นไว้ ยืนเป็นจุดเป็นจุดนะครับ สำหรับการหาปลานะครับผ้ากรอบผ้าคั่วนะครับ มา หมู่บ้านนี่เพิ่นก็ว่าได้หลายอยู่นะครับ ปลาก็คือจากแหล่งธรรมชาตินี่แหละครับ มันขึ้นมา ลุมแม่น้ำโขงเฮ้านี่นะครับ อากาศตอนเช้านะครับ ยังพอท่านแล้วอยู่เลยครับ หาไว้รุ่นถาพญาสอนก่อนพญาสอนละขั้นแขวแล้วล่ะวะ ถ้าตึกอีกบาทนี่นี่พญาสอนนี่ นี่ อ่ะ ซอยกันปลดแล้วครับซอยกันปลดแล้ว วางไว้วางไว้วางไว้
โอ้เต็มทางเที่ยวเวียนนี่เนาะ
ไปรุ่นหน่อยเฮา
โอ้มีที่หามขึ้นบ่ได้
สาวโลบ่อยู่ดอกเต็มดังเขียวนี่บ่เว้าและสาวโลนี่
เอาขึ้นใช่ไหม
อ่ะ
บอใครแล้วเอา
เที่ยวแรกเอาขึ้นแล้วแม่นบ่
เออขึ้นแล้ว
โอ้เที่ยวแรกอ่าร้านเพิ่นเอาขึ้นไปเลยนะครับ
เป็นยังซอยบ่ถือขึ้นซอย
อ๋อ
ไม่ตั้งขึ้นบ่ได้
อ่า
ตั้งขึ้นบ่ได้ดอก
ตั้งทำนี่ตั้งก็ยังพ่ายซี่เลยนะครับ
ไม่กินนะไปเบิ่งนี่มันไหนมาปั่น
อืมปลาเนี่ยครับ กำลังขึ้นมาเพิ่นว่าปลาช่วงนี้เริ่ม ปีนี้เพราะว่าอ่าปลามันหลายนะครับ ขึ้นมา แต่ว่า <coughs> โอ้ยคัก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  มาเบิ่งกับบรรยากาศนะสิม่วนนะพี่น้อง พาชมวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านเฮากระตึกแหหาปลาแบบ หากินแบบง่ายๆนะครับ อ่าแม่น้ำกว้างนะครับเบิ่ง แม่น้ำโขงนี่กว้างนะครับ นะครับ แต่เพิ่นก็สามารถฮู้ว่าจุดหม่องใดที่อ่าปลามันจะเข้ามาแหละไปสามารถหว่านแห อ่าหาปลาได้นะครับ บ่แม่นว่าเฮาจะหว่านหม่องใดก็ได้นะครับแหนะครับเพิ่นจะฮู้นะครับแต่พอแต่แม่เพิ่น อ่าว่าจุดนี้ปลามันต้องเข้านะครับ ถ้าบ่แม่นหมองมันนะครับบ่แม่นไม้หมองใส่หมองเอ่อหว่านแหนะครับหว่านลงไปเด้อครับบ่มีดอกครับ นั่นแหละก็คืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะฮู้ นะครับลูกหลานก็เลย เอ่อมา
เดียว
พากันมาเบิ่งจังซี่ฮอด
ตบเถื่อโตยก
ฮอดฮอดลูกหลาน
เหลวอยู่
ลูกหลานใหญ่ขึ้นมาก็จะฮู้นะครับว่าเออหมองนี่พ่อใหญ่พามาหว่านแหนะครับ ลูกหลานก็จะฝึก อ่าฮู้วิถีชีวิตการหาอยู่หากิน นะครับก็สืบทอดกันมาจังซี่แหละครับแต่พ่อแต่แม่นะครับ อ่ะยกมาดูพ่อใหญ่สอน ได้บ่สิบโล นะครับ
เอาขึ้นบ่ได้เนาะ
โอ้ โพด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  เอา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  บาทเดียว ทึกพึ่งทึกได้พึ่ง บาทแรกเพิ่นให้ร้านมาเอาขึ้นไปแล้วมันหลายนะครับ พอจะขึ้นไปอ่าทำอาหารนำนะครับ บาทที่สองนี่พึ่งปลดแล้วนะครับ เขาไม่สอน เสียวอีกบ่
ห้าบาทก่อน
เออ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  เอาเอา ขาพักหนึ่ง พอจะสอนเราหายใจก่อนไหม อ่า โหดเนาะ อืม สุดยอดของการ หาอยู่หากินแหละครับ บรรยากาศเนี่ย เป็นจุดนะครับเพิ่นจะอยู่เป็นจุดกัน เขาแถวกันถึกกันแล้วครับ เออเพิ่นจะหูนะครับว่า อ่า
อันที่ลงติ๊กต็อก
การหาปลา การหาปลานี่ครับ เพิ่นจะหูนะครับ ว่าจุดไหนปลามันเขานะครับ
ต้องต้องกด
อ่า ลูกหลานเพิ่นก็
ดอกไปเลย
จะศึกษานำนะครับที่ลูกหลานมานี่สินะครับ ก็มาเห็นกัน หาอยู่หากิน จะศึกษาวิถีชีวิตไปนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เข้าทีเข้าทางอีกแล้ว เข้าทีเข้าทางอีกแล้วไอ้ โอ้ ไปได้เสียแก็บ เสียแก็บยังอยู่ครับ เสียแก็บเฮมันเอา อ่า อยู่หันก็ได้เรื่องคือกันแล้วครับ ระวังลวดเด้อตังเลย ส่วนลวดส่วนเล็กนี่ แต่ปลามันจะลายช่วงเช้าๆนะครับช่วงอากาศเย็นๆช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าสังเกตลงมานี่ ช่วงเช้าๆเพิ่นจะได้ลายอีหลีนะครับเพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นไปไหวเลยนะครับรอบหนึ่งนี่นะครับ นี่ผมลงมาท่านนี่ครับรอบที่สองนะครับ นะครับแต่ว่า ถ้าสวยไปปลาอาจจะจะบางลง ไปไหน เอ้อ
มันได้มาแล้ว
โอ้
คนไม่พอ
เสือนโอ้ยขาวจอมเลย ขึ้นจอมเลยออฟ โอ้ยออฟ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 
บ่บ่บ่ถือได้บ่ถือได้เลยนี่
บ่ซื้อเขาไม่ซ้อนดอก
บ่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 ถือ
อุ้ยหยุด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 เสียออฟอีกแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นหาปลาสุดยอดอีกแล้วครับ โอ้ มองโลกพยสอนอีกแล้ว โอ้ยยักษ์ที่เบิ่งของไหวนะครับพี่น้อง สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว โอ้ยเสียออฟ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  ติดแต่จอมเลยยกให้เบิ่งด้วย ยกเลยยกเลย สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับ เออ
เบียร์
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียว
มาจับเฮียนี่
สำหรับวัยรุ่น
บดปลานี่
เออ แหตัวนั้นโมอยู่มันปะทั้งหนามันบ่อันนั้นได้น่ะ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียว พอเยสอนสมจิตนะครับ
จะไปยัง
เสียออกแหมันมาแก็บแก็บแก็บแหบ่มันนี่มาปลดน้ำกันพี่
ตั้งตั้งพูดออกมานี่ป้า
มาเร็วมาเร็ว ซอยกันปลดนั่นให้มันได้หลายบาทเร็วๆนั่น อ่ะพ่อใหญ่ซ้อนกับพ่อพ่อใหญ่ซ้อนแหละครับ สุดยอดมีแต่ปลาว่ามันไปห้อยไว้เนาะครับเนาะว่ามันเอามาซุปใส่เบิดคู่ตาเลย มันก็โผดกับเหลือ เบิดคู่เจ้านะครับถือทอกันเลยครับ แหหน่อยก็ถือหน่อยนะครับแต่ว่าก็คือถือว่าหน่อยก็ถือว่าหลายอยู่นะครับโมเมนต์ว่านะครับ สำหรับเสียออฟนะครับ
มันก็ได้คือกัน
อ๋อปล่อยลงน้ำน้ำก็ไหล นะครับ เก็บเอาน้ำเนี่ย เพิ่งเก็บขึ้นไปให้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้ยว่ามันเบิดคู่ตานะครับ ว่ามันเบิดคู่ตาอีหลีแหละแฮ สุดยอดนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนอ่าต่อแหนะครับสู้แหนะครับมีส่วนนะครับ อ่า ส่วนคนตึกนี่ อ๋อรูปรูปรอคนรูปรอก็มีส่วนนะครับ อ่าซอยกันบด ซอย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 กันว่าเสี้ยวขู่มาซาหนามเรือนะ ว่าเรือมันเออเอาเอาพักกันปดก่อน โอ้ยถือขึ้นไปหอดจอมนะครับพี่น้อง นะครับ เฮ้ยเบิ่งบรรยากาศนะครับ พอยังซ้อนนี่เพิ่งตึกบาทที่สองเลยครับเด้อ อ่า แต่บาทที่สองนี่คือสิได้เอาขึ้นไปอีกแล้วครับถอยขึ้นไปไหวอีกแล้วครับ ครับ
เพราะว่าเอาของมาแล้วมันป้าของมันเอาแต่ดัง
ฮะ
โอ้ยแม่เอ้ย
สุดยอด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 
ตั้งอยู่
สุดยอดสุดยอด
ปลามันหลายแห้งนี่เฮ็ดจังได
อ่า
จะเสร็จท่านอยู่บ่นี่
ท่านนี่เลยเนาะ
ปลาปลาหลายนี่อันจะเสร็จท่านจะเข้ามาเอา
เอาจังสิ อ่า
บ่สิพวกปิดโพสซอยเด้อ
เดี๋ยวจังดังไฟนะตัง โอ้สุดยอดเลยครับนี่แหละครับ
แม่สิไผ ก็เอาขึ้นบ่ได้
เพิ่นหาปลานี่นะครับ เบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง
เอามาอยู่บ่ตอนนี้
เห็นบรรยากาศนี่แหละกระมวลนะครับ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยก็แบบเดียวกันนี่แหละครับ
เออทางเมื่อใส่กับ
ก็จะไปน้ำพอนะครับ พอพาไปตึกแหไปโป๊ดไปถือแล้วครับโป๊ดซอยกันนะครับ แต่ก่อนนะครับ ครับ
เลือกเฮ็ด
แต่ว่าบรรยากาศนี่ โป๊ดแต่ละเทือนะครับเพื่อสิเลี้ยวนะครับ ถ้าทราบว่าเพิ่นโป๊ดแล้วเร็วนะครับเพิ่นมีแหหลายปากนะแต่ละท่านนะครับ ตึกตึกระว่างตึกแล้วแผนกปลดก็คือปลดจังซี่
จังได
บางท่านเพิ่นเพิ่นเพิ่นเตรียมไว้สองสามปากเลยครับลงมา ตึกแล้วปุ๊บปากนี่เอา อ่าลูกเมียปลด ปากไม้ตึกปากไม้ตึกสามปากนะครับ
ไปก่อน
อ่า
ไปเทใส่สาม
สูตรสูตรสูตรของเพิ่นนะครับแต่ส่วนมากกับผู้ละปากที่กระปดกับบ่แล้วง่ายแล้วนะครับ ครับพวก ฮะ
ฮะ
บรรยากาศนี่ครับ เฉพาะช่วงหนานี่ปลาเริ่มอพยพกับปลาหลายนะครับ น้ำใสนะครับ
ก็เอา
อ่าน้ำใสนะครับแต่ว่าปลากันจะเขามามามาตื่นอยู่นะครับเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นจะหูมองปลาเขานะครับ มันจะมีหมองที่มันแวเขามานะครับกำลังพดกันอยู่ครับ โบแล้วง่ายเนาะครับ แต่ละบาทนี่ ถือว่าสุดยอดแล้วครับถือว่าสุดยอดแล้ว ครับ
อันเจ้าเข้ามาอันอันนี้ตอนนี้เลยบ่เข้ามาได้คนตกมาจะป้าจะเทศตามไป
อ่า
จะก็มาเหลือกเอา
นี่ครับ อ่ะ
แข็งน้ำแข็งบ่ได้สั่ง
เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่เขามารับชมนะครับสำหรับบาบลัดลงโค้งนะครับ เอาภาพบรรยากาศนะครับ การหาอยู่หากิน การหว่านแหหาปลา ในแม่น้ำโขงนะครับมาให้รับชมกันนะครับ ครับ นี่ครับ
เราประทันเขามา
ก็ ชมกันแค่นี้นะครับนะ จะหาภาพบรรยากาศสุดสวยบรรยากาศดีๆนะครับการทำมาหากิน คือเก่าละครับวิถีชีวิตชาวประมงเลาะโลกแม่น้ำโขงมาให้เรารับชมกันคือเก่านะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวอันลง YouTube ใน